รอบ30ปี35 ปี Workpoint นะครับอิ่มใจของอิ่มบุญ
ได้แบบได้ครบแบบชีวิตครบร้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Workpoint Classic ถือว่าวันนี้เป็นวัน Special Day และเป็นคลิป special ที่เราไม่เคยถ่ายกันลงในช่องกันมาก่อนนะคะ วันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ใคร ไปติดตามกันเลยค่ะ ไป และนี่นะคะก็คือเป็นบรรยากาศภายในกิจกรรมในวันนี้นะคะมีซุ้มถ่ายรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้ม 35 ปี Together ไปด้วยกัน มีน้ำ มีอาหารเยอะแยะมากมาย อุ้ยของกินเพียบ นี่ก็คือจากรายการโต๊ะหนูแหม่มนะคะ เป็นหมูหันตัวใหญ่มาก น่ากินนะเดี๋ยวเราจะไปลองต่อแถวกันดีกว่าค่ะ ไปแล้ว ไม่ไหวอะไม่สู้แล้ว สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เรียลูก วันนี้รู้สึกยังไงใช่ไหมมาร่วมงานครบ่รอบ30ปี35
ใช
ปี Workpoint นะคะ
อืม
หนึ่งก่อนเลยอิ่มใจ อิ่มใจที่วันนี้เนี่ย ได้มาเห็นการเติบโตของ Workpoint อย่างแข็งแรงมาถึง 35 ปีแล้ว 2 อิ่มบุญ
อืม อ่า
ได้ร่วมส่วนหนึ่งทำบุญตักบาตรแต่เช้านะคะ แล้วก็ถวายเพลรวมถึงบริจาคอุปกรณ์กีฬาผ่านมูลที่ Workpoint Foundation ด้วยค่ะ
โอ้ยอยากฝากอะไรถึงคนดูไหมคะ
ก็เป็นหนึ่งในแฟนของช่อง Workpoint อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะปรับมาเป็นช่องเองเนี่ย ก็เป็น
อืม
เป็นแฟนของบริษัทอยู่แล้ว แล้วก็มาถึงช่องเลยเพราะเนี่ยก็ขอให้
อืม
Workpoint เนี่ยมอบความสุข แล้วก็ เป็น unit ที่จะให้ความสุข หลังจากที่คนไทยไม่ว่าจะผ่านอะไรมาก็ตาม หันเปิดมาเจอช่อง Workpoint ปุ๊บเนี่ยได้เจอกับเรื่องราวบันเทิง รายการดีๆ อย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะลูก
สวัสดีค่ะพี่กี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
้ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สนุกเนาะได้แบบได้ครบแบบชีวิตครบร้อยเลยวันนี้ไม่ต้องเลยจากการทำบุญแล้ว แล้วก็มาเจอพี่น้องทุกคนที่แบบว่าเราไม่เจอกัน เพราะว่าบางทีพี่ไม่ได้อยู่ในรายการ ก็ไม่เจอพี่น้องเพราะไม่โอ้โหเยอะแยะ แล้วก็มาสนุกในเรื่องราวของกิจกรรมด้วย โอ้วันนี้เต็มที่เต็มอิ่มอิ่มใจมาก
ค่ะ เนื่องในครบรอบ 35 ปี พี่กี้มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ก็รู้สึกปลื้มใจค่ะปลื้มใจแทน Workpoint จริงๆเราอยู่กับ Workpoint มา 20 ปี เราเห็นการพัฒนาในเรื่องราวของผลงานต่างๆ อย่างที่เห็นหน้าจอทีวี รวมถึงเรามายิงตรงเรื่องราวของออนไลน์ เรามาโฟกัสเรื่องราวของคอนเสิร์ต ละครเวทีนู่นเยอะแยะ นี่คือ ทำให้เราได้เห็นว่าพิสูจน์ว่าเราทำได้ทุกอย่างหลายทางและทำได้ดีด้วยจริงๆ35 ปีก็คือขอบคุณ Workpoint ที่เคียงข้างประชาชนคนไทย ผลิตรายการดีๆ รวมถึงทำให้ตุ๊กกี้เป็นที่รู้จักกับทุกคนนะคะ แล้วก็สำคัญกันนะอยู่คู่คนไทยรายการทีวีที่ดีๆแบบนี้ตลอดไป สร้างสุขให้คนไทยแบบนี้ตลอดไปค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่พันธ์เนื่องในวันนี้นะคะ ครบรอบ 35 ปีกับทาง Workpoint นะคะ พี่พันธ์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ภาคภูมิใจนะ
Amazing.
แล้วก็มีความสุขที่ผมพันธุ์ผู้แตกได้เป็นส่วนหนึ่งในการ สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมที่ดูรายการทางช่อง Workpoint ครับผม
พี่พันธ์ฝากช่อง Workpoint Classic ด้วยนะคะ
โอ้อันนี้กำลังจะบอกเลยว่าช่อง Workpoint Classic นี่ดีมากเลยนะ
Great.
เพราะว่าสมัยเนี้ยถ้าเกิดเราพลาดรายการเนี่ยเราดูย้อนหลังได้ เราดู YouTube ได้กลับไปดูได้ แต่ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยมันต้องรอนะหมดรายการมา4 ทุ่มเนี่ยเรา3 ทุ่มครึ่งต้องมาเปิดรอแล้ว แล้วถ้าพลาดแล้วเนี่ยพลาดเลย แต่ขอบคุณช่อง Workpoint Classic ครับ ซึ่งนำเอา ช่วงความสุขสนุกสนานของรายการเก่าๆของทาง Workpoint อ่ะที่เป็นที่นิยมที่เป็นที่ชื่นชอบ หลายคนอาจจะดูไม่ทัน แล้วก็เคยได้รับเรื่องเล่าว่าเขารายการนี้สนุกมากๆเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เรานำเอากลับให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ติดตามกันเลยนะฮะที่ช่อง Workpoint Classic
ค่ะ
รับรองมีความสุขสนุกสนานแล้วก็ได้อิ่มเอมใจอย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศภายในงาน Workpoint 35 ปี Together ที่พวกเราได้เก็บรวบรวมให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบ Special เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่เคียงข้างและให้กำลังใจกันมาตลอด พวกเราขอสัญญาว่าจะนำช่วงความสนุกสนานของ Workpoint กลับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้ง รอติดตามได้ทางช่อง Workpoint Classic